ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะมากินสับปะรดกัน
ทำหน้าตัดลูกใหญ่เลยนะแม่
มาตัดสับปะรดกันที่สวนนะจ๊ะ
เอาลูกใหญ่เลย เอาของลง
หนามมัน ทิ่มมือพี่น้อง มากินบักนัด กินบักนัดอยู่ในสวนบักนัด
แก้วแม่หรือแก้วเราแก้วแม่
อู้ตาย เดี๋ยวมาชิมว่ามันจะแซ่บบ่ มื้อนี้มาตัดบักนัดจ้ะวันนี้มาพบกับ Happy Life by Rainbow อีกแล้วเด้อมื้อนี้มาตัดบักนัดอยู่จังหวัดตราดพี่น้อง ผู้ใดสนใจสั่งนอบักนัดไปขายเลยจ้ะ สวนคุณย่าปลูกเอง สวนสับปะรดนะคะ ยืนกินอยู่ในสวนเลย นี่คือ เขาตัดบักนัดจ้ะ ตัดบักนัดสดๆไปขาย ลุงก็มาให้กำลังใจโดยการยืนกินบักนัดข้างๆ หวานหวานบักนัดหยังคือหวานแห้งค่ะ แม่อันนี้ยี่ห้อพันธุ์อะไรนี่ทำไมหวานจัง ฟ้าสีทอง สับปะรดพันธุ์ตราดสีทองนะจ๊ะ ผู้ขากับสินัง ข้าเก่าเก็บอยู่แม่จ้ะบัดที่นี่หนามันนั่นแม่เบิ้งกางเกงลุง ใส่กางเกงยีนนะจ๊ะแต่ว่าบ่ไหว มันต้องใส่กางเกงยีนอัน 2-3 สั้นมันจึงอันเก็บได้มันเจ็บขาแหม อัน หนามมันทิ่มทิ่มทิ่มขาแหมจ้ะแล้วมันก็จะเจ็บเจ็บแหงแหมแล้วค่อยก็ไม่เข้าไปบ่ได้เข้าไปทีแรกก็คิดว่าใส่กางเกงตัวเดียวมันสิอันนั้นเนาะมันกางเกงยีนตัวเดียวมันสิเฮ็ดได้เนาะมันก็เฮ็ดไม่ได้เลยบาดนี้มันเจ็บพี่น้องเอ๋ย ข่อยก็เลยนั่งกิน วินาที กินแล้วก็ถ่ายคลิป เลิศๆไม่ได้ขี่คานเด้จ้ะ มันเจ็บ บรรยากาศดีดี ไผอยากได้ลูกเขยลูกไผ่จังหวัดตราด บ่อึดแต่ผลละไม้สิเฮ็ดกิน อัน
บอกเขาว่าแม่ยังว่าง
แม่ย่าก็โสดเด้อจ้า
เจ้าของสวนน่ะยังว่างอยู่
เจ้าของสวนโสดเด้อจ้า ผู้ใดสนใจอยากมาแบกบักนัดกันสมัครมาเด้อจ้านั่นเจ้าของสวน <laughs> แล้วปลูก
เจ้าของสวน ของสวนยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของยังไม่มีคนช่วยตัด
พุ่นอ่ะ เจ้าของสวนบ่มีอันครูเด้อจ้า
ไปพูดมือขายเจ้าของสวนเราไม่ขาย
เราตัดคือสิ
พอแล้วอยู่ให้ครบแล้ว
เขาต้องใส่เกิบบูทไหม
แล้วของแม่ตั้ง30
เขาต้องใส่เกิบบูทเขาต้องใส่อะไรเนาะ
ฟ้าหมดยัง
ค่อยกับบ่ไหวแล้วบาดที่นี่ ยับออกมาจากหน่อย นี่ค่ะเจ้าของผู้คนขาย ที่สันมีหนามาหนักเธอมานั่งกินซื้อๆนี่นาเจ้าของเดี๋ยวสิส่งลิง
มีหลายราคานะคะ
เดี๋ยวสิส่งลิงติดต่อให้ผู้ใดสนใจ
ไซส์ใหญ่จัมโบ้มีตั้งแต่ 19 บาท 18 17 16 15 จนไซส์ 5 บาท 6 บาทก็มี
ขายถึงแห้งปันไดเฮียพี่น้อง ขอบ่เข้าใจ
อยู่ตลาดขายหน่วยละ 30-40 บาท เอาไปขายแบบครึ่งครึ่งกำไรครึ่งครึ่งได้เลยจ้า
หนูไปซื้ออยู่ตลาด
นอกับมีเด้อ
หนูไปซื้ออยู่ตลาดบางกะปิ หน่วยละ60 บาทพี่น้องเอ้ยอีฉันมาซื้ออยู่นี่ อันนี้อันยาน้องสาว เล่าอันปลูกเองขายเองไหมจ๊ะ หน่วยละ20 บาทนี่ สั่งเลยหน่วยละ20 บาท แล้วก็สั่งหลายๆขึ้นไป เลยจ้ะ บักนัดหวานหวาน ตราดสีทองแสบหายแสบหิน ปกติลุงจะเป็นคนบ่มากินนั่น บ่ก็เป็นคนบ่มากินนั่นหยังก็ บักนัดมันสิสมๆแหมแต่ว่าอันนี้หวานแหมแซ่บแห้งจ้ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งตัดได้หลายซ้ำเลยเบิ่งชุดลุงแน่ ชุดลุงยังซี่ล่ะแล้วลุงก็เข้าไปบ่ได้น้ำมันทิ่ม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 โอ้ยเขาเจ็บแห้งพี่น้อง ข่อยก็เจ็บแห้งข่อยก็เฮ็ดบ่ได้ข่อยก็เลยถือโอกาสขี่ข้าน
แม่เราตัดแถวไหนนะเมื่อกี้
ชีวิตชาวสวนล่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็สิปลูกอันปลูกมันปลูกอ้อยแม่นบ่เขาเจ้าก็สิปลูกเป็นบักอันทุเรียน อันเนี้ยต้นทุเรียนเด้อจ้ะ เนี่ยต้นทุเรียนเขาเจ้าปลูกหลายๆแต่ว่าอันนี้ก็สิประมาณ3 เดือน5 เดือนละมั้งนี่ แล้วก็มีอันทุเรียนมีบักมังคุด เอ้ย แล้วก็เงาะ ปูสิเฮ็ดเงาะ อันแม่ย่านี่ย่ามอันนั้น ย่ามสมมุติว่าหนาเงาะแล้วก็สิเอาเงาะไปขาย ย่ามทุเรียนก็สิทุเรียนแล้วสิเป็นแบบ เป็นนายหนาขายทุเรียนขายเงาะขายหยังสินะจ๊ะ
อันนี้เอาไปให้ลิง
อะไรคะ
ข้างหลังเล่นโบ
โอ้ยพี่น้อง เรนโบว์ลุงกินน้ำโอ้ยเดี๋ยวพ่อลุงกินน้ำพร้อม
ไหนไหน
เจอตัวเองกินน้ำด้วยค่ะ
ไหนอ๋อกินอยู่ข้างใน
เรนโบว์
ฝนตกอยู่ไหนไม่รู้นะน่าสวยเลย
เออมันเหมือนฝนตกแล้วมันมีลุงกินน้ำอ่ะ
อากาศอย่างดีเลยนะ
นี่จ้าเจ้าของสวนมาเองสดออกจากสวนเลยนะคะนี่คุณแม่เราเป็นเจ้าของสวน แล้วตัดพี่น้องเอ้ย อีสันน่ะย่างตัดอันย่างเขาไปเล่นซื่อๆกับทิมค่ะ บักนัด อุ้ยงามงามบรรยากาศ
บรรยากาศดีนะ
ค่ะบรรยากาศดีอันนี้คุณย่าเจ้าของสวนอันนี้เพิ่นพากันมาตัด นี่จ้ะอันนี้ออเดอร์นี่สั่งขายหมดแล้วนะคะออเดอร์เนี้ยเต็มรถเนี่ยขายเบิดแล้วเด้อจ้าอันนี้ขึ้นเพิ่นตกหน่วยละอันเพิ่นสั่งมาเท่าไหร่เนี่ย300ลูกแม่จ้ะเพิ่นก็เลยส่งให้แค่ลูกละ15 บาท อันนี้คือออเดอร์ทั้งหมดเลยนะจ๊ะอันนี้ขายหมดแล้ว คือถ้าใครสั่งมาก็จะมาตัดให้สดๆเลยนะคะ ใครสั่งมาก็สิพากันมาตัดให้แล้วก็ สิส่งให้จ้ะ ส่งก็สิส่งพัสดุให้อันนี้น้องสาวเขาจะมาตัดส่วนตัวค่อยนั้น เข้าป่าบ่ได้ หวาน ไปจ้าผู้ใดสนใจทักมานะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ